อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับโดรนพลีชีพของกองทัพอิสราเอลที่มีชื่อเรียกกันว่า ไอ เอ ไอ HAROP นะครับ โดย ไอ เอ ไอ HAROP เนี่ยเป็นโดรนพลีชีพของอิสราเอลถูกออกถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นในปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันหก นะครับ โดยบริษัท Israel Aerospace Industry เนี่ยหรือตัวย่อ ไอ เอ ไอ นั่นเองนะครับ ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันเก้า ที่ประเทศอินเดีย โดยขีดความสามารถของ HAROP เนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับ ดังต่อไปนี้ โดยไม่ได้มีขีดความสามารถแค่เป็นโดรนพลีชีพเท่านั้น แต่ยังสามารถรองรับภารกิจการลาดตระเวน การรวบรวมข่าวกรองทางทหารได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าตัว HAROP เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว และมีขีดความสามารถทางการบินที่น่าประทับใจก็คือบินได้ หก ชั่วโมง และบินได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะครับ ถือว่ายาวมากๆเลยทีเดียว ทำให้สามารถบินแทรกซึมเข้าไปในเขตแดนของข้าศึกเพื่อค้นหาและทำลายเป้าหมายที่สำคัญได้นะครับ รองรับการควบคุมผ่านทางระยะไกล HAROP เนี่ยมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมนะครับ และสามารถบรรทุกมิสไซล์ที่ติดหัวระเบิดขนาด ยี่สิบสาม กิโลกรัม เมื่อเทียบกับโดรน Lancet ของรัสเซียเนี่ย รัสเซียจะบรรทุกได้เพียง สาม กิโลกรัมเท่านั้น HAROP เนี่ยยังมีความโดดเด่นก็คือสามารถทำการบินได้จากพื้นดิน หรือจากเรือหรือว่าปล่อยกลางอากาศก็ได้นะครับ และสามารถทำการบินได้ทุกแนวระดับของการบินนั่นเอง ทำความเร็วได้สูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลงานที่น่าสนใจนะครับ ในปี สองพันสิบแปด เนี่ย อิสราเอลเนี่ยต่อสู้กับซีเรีย แล้วก็ใช้โดรน HAROP เนี่ยโจมตีระบบป้องกันทางอากาศของฐานปฏิบัติการทางอากาศของซีเรียได้นะครับ และในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยประเทศอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานรบกัน โดยอาเซอร์ไบจานเนี่ยใช้ HAROP โดรนนะครับ แล้วก็ได้ผลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ